ปรึกษาและสนทนาธรรม หัวข้อที่ 70 ขณะนั่งสมาธิ จิตชอบเผลอไปคิดเรื่องต่างๆ ทำอย่างไรจิตจึงจะไม่เป็นอย่างนั้น
ในขณะที่นั่งสมาธิจิตมักจะเผลอไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำอย่างไรจึงจะไม่ทำให้จิตเป็นอย่างนั้น อันนี้ต้องอาศัยการทำบ่อยๆภาวนาบ่อยๆทำให้มากๆภาวนาให้มากๆจนชำนิชำนาญแล้วจิตจะอยู่เอง การทำสมาธิในขั้นต้นนี่ในการเริ่มต้นนี่ก็ย่อม เราก็ย่อมจะลงทุนลงแรงหนักหน่อยเหมือนกันกับการบุกเบิกงานใหม่ เพราะงั้น การทำสมาธิเพื่อจะไม่ให้จิตส่งไปในเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย เราต้องภาคเพียรพยายาม แต่อย่าไปเข้าใจว่าทำสมาธิแล้วทำให้เราหมดความคิด เราทำสมาธิเพื่อให้จิตสงบจากอารมณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันชั่วขณะหนึ่ง พอเราได้มองเห็นหน้าเห็นตาของจิตดั้งเดิมของเราว่าเป็นอย่างไร ในเมื่อเราอบรมสมาธิให้มากๆแล้วมีสติปัญญาสัมปชัญญะดีแล้ว จิตของเรานี่มันยิ่งจะมีความคิดมากกว่าที่เราว่าเราคิดวุ่นวายอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ความคิดที่มีสติเป็นตัวการสำคัญนั้นย่อม ไม่เป็นไปเพื่อความหนักอกหนักใจหรือก่อทุกข์ก่อยากให้แก่ใคร เพราะฉะนั้นการทำสมาธินี่เป็นสิ่งจำเป็น